สำหรับคนที่ใช้ปั๊มแบบนี้อยู่นะครับ ก็จะมีปัญหา เรื่องของ พอใช้งานไปสักพักเนี่ย ปั๊มมันจะไม่ตัด นะครับ เพราะว่า pressure switch ที่อยู่ด้านในเครื่องเนี่ยมันเสีย การที่เราจะเปลี่ยน pressure switch ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมัน เปลี่ยนได้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนแป๊บเดียวมันก็ กลับไปเสียเหมือนเดิมนะครับ ผมเคยเปลี่ยนแล้ว แล้วมันก็กลับไปเสียเหมือนเดิม ก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำปลั๊กแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ มันสั่งงานด้วยรีโมทนะครับ โดย ผ่านตัวนี้ สวิตช์รีโมทตัวนี้ หน้า contact มันจะเล็กมาก ถ้าเอาไปใช้ใน เสียบปั๊มหรือว่า blower ที่กระแสสูงๆ หรือว่า เป็นเสียบหัวแรงอ่ะ หน้า contact มันจะไหม้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยแปลงตัวนี้ ใช้เป็นหน้า contact ของ Magnetic แทน นะครับ โดยสั่งงาน ด้วยตัวนี้ เอาหน้า contact ตัวนี้มาสั่งงานเลี้ยงคอยของ Magnetic นะครับ ก็ ทีเนี้ยเราก็จะสามารถใช้งานได้หมดเลย ใช้งานได้เป็นแอมป์สูงๆได้นะครับ ใช้ได้เป็น 10 แอมป์ 15 แอมป์ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ สั่งงานด้วยรีโมทตัวนี้นะครับ ก็คือรีโมทตัวนี้จะสั่งงานหน้า contact ของตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณ รีโมทตัวนี้แล้วก็มันจะมี รีเลย์อยู่ด้านในนะครับ หน้า contact ของตัวนี้ มันก็จะมาเลี้ยงคอยของ magnetic สั่งให้ magnetic ทำงานอีกทีนึงแล้วก็เอามาจ่ายปลั๊ก ชุดนี้ปลั๊กชุดนี้จะผ่านรีโมทส่วนปลั๊กชุดนี้จะเสียบอย่างอื่นได้นะครับ เป็น blower ได้ ก็คือปลั๊กชุดนี้จะไม่ผ่านรีโมทเสียบแล้วก็กดเปิดติดได้ปกติ ส่วนปั๊มเนี่ยก็จะเสียบช่องนี้ จะสั่งงานด้วยรีโมท โอเค ก็เป็นแนวทางนะครับ